สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแลงๆเด้อมื้อนี้ก็สิมาย้ายข้าวพี่น้อง ย้ายข้าวออกจากเล้าเนาะเอามากองไว้หน้าบ้านพี่น้องสิเอาข้าวใหม่ขึ้นไปเทไว้พี่น้องเอ้ยเอาข้าวเก่าลงมาเนาะ เพราะว่าข้าว
เบิ่งหันได้พ่อ
เก่าก็หลายสอบอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่
สิเอาข้าวใหม่ขึ้นไปเทมันกับบ่เบิดกันพี่น้องเลยสิเอาข้าวเก่าลงมาก่อนเนาะสิเอาข้าวใหม่ขึ้นไปพี่น้องบัดนี้
ท้ายเราได้
น้องมิวกี้กับมาลินหน้าบ้าน
จะสอบก็ไม่ต้องกิน
ตุจ้าไว้ ตุจ้า ตุจ้า ตุจ้าไว้ จ้าปลาลุงมิวกี้ขึ้นมาอย่าง มิวกี้ขึ้นมาอย่าง มิวกี้ขึ้นมาอย่างตุจ้า มิวกี้ขึ้นมาลิ้นรถบ่ มิวกี้ขึ้นมาลิ้นรถอย่ามอกเด้อบัดนี้เด้อพอหิวเข่าขึ้นมาเด้อ เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆตุจ้าสองมือไว้ สองมือ สองมือ จุบานจุบาน จุบาน
มีเสีย
อาย นี่พี่น้อง
จับผึกให้มันแน่
ข้าวเก่าเนาะที่ยกลงมา ในกระสอบ
สอบกระปอกกระแปะ
จักสอบนะหายทางเบิด
มาเจ็ดสอบ
27สอบ
ข้าวเหนียวเจ้าสองสี่สอบ
แต่ว่า สอบมันน้อยเลยตัวนี้
โอ้ทางเบิดกับ
สอบสีส้มกูมันใหญ่
ข้าวเจ้าก็ลงมาบ่
เอาลงมาเบิดเลย
รวม เบิดกับประมาณ30สอบพี่น้อง
เด็กใส่เด็กโต
อันนี้สิเป็นข้าวใหม่เนาะ ให้กับคนมาเมื่อวานนี่พี่น้องเอามา กองไว้หน้าบ้านก่อน
เอาตัวนี้ขึ้นอีกไปเอามาอีกแล้ว
อยู่หน้าก็ยังมีอยู่ได้พี่น้องเอ้ยยังเอามาบ่ทันเบิดเนาะ
คนข่าวบนมือ
เฮ้ยอิหยังนี่ อิหยังนี่คือมัน
เพื่อนดินใส่เหล้าเลย
ไปอยู่น้ำแม่ไปบัดเนี่ย บ่าวลาวเอาเหล็กมาสิเฮ็ดแบบใดนี่
อย่าได้
หัวลูกเลยระวังเลยมันไหลยังไง
นี่
กี้ออกเด้อ
สิแบบไหลลงมาเลยบ่
ต้องเอาสองเล็กได้
บ่ได้เกี่ยวเท่านั้น
น้อยโคตร
บ่จะเอาเครื่องกลางไปเลย ได้อยู่
จับพูดเอาบ่
สองอันสิบดีกว่าติ
บ่เขาสิเฮ็ดสูตรเอา
เออหูเลยจะสิสูตรฮะ
เด้อกินกี้เด้อ
ออกได้กี่
เบิ่งลูกมาได้
ออกไหน ลุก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  พี่มาเบิ่งลูกพี่เจ้าหน่อย
เล็กบ่ฮักเลย
เด็กนี่จะมาหัก โอ้โห
เออ
เป็นร้อยคนเลย
ไหลลงมาพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
เนาะไหลเด้อ
มาพี่เมื่อกี้พี่
โดดไป
เราก็
มันบ่ไป
มันหนักสอบเข่าหลับคอตรงเลย
มันเอาเขาเก็บ
ช่องอันมันกว้างกว่านี้มันน้อยโพดอันเนี้ยสบายดีเด้อพี่น้อง
เออ
สบายดีเด้อ
เอามาอีก
ระวังเล็กไหลเด้อจับไว้เด้อเล็กไหลได้
รอดรอดบ่เป็นหยังดอก
พักปากมันไว้แล้วเวลาเราจะปากมันแตก
ปากดูโอ้พอแห้งอยู่ดอก
เอาไว้ที่โถนนี่สิ แกคือบอกเอาหลานใส่
กระสอบอันนี้กระสอบโต๊ะเก่าสอบปีกายนี่ มันสั่น
มันไหลมาทางผีได้เลยจ้ะ
ปะปะป้าเราคนนั่งมาอยู่เจ้ามีแต่ตู้เราไปรถ
อันนี้กระสอบซื้อปีนี้อันนี้กระสอบซื้อแต่ปีกายนี่มันเลยสั่น
ข่อยจะ ชู
อันนี้ข้าวปั้นรอบลังนี่ขายอยู่สาวสอบยาวๆ
เจ้าชนะเจ้ามายกอยู่เทิง ก็จะไปประตูไป
ยกได้เหรอ
เอ้ยสิว่าสาวสอบยาวๆสอบยาวๆ
ตัวเถอะเหลืองๆนะ
เอาโต๊ะปั่นก่อนอยู่หน้ายังไม่ได้คนเข้ามาใส่สอบแบบนี้แหละพี่น้องแต่อันนี้เป็นข้าวเก่า
แบบนี้คือพี่น้อง
เอาสองอันเป็นยัง
รวมแล้วก็ประมาณ100นึงนั่นแหละข้าว
เจ้า
ปั่นรอบแรกผัดสอบมันน้อยๆได้สอบแบบนี้
ขอยยาก
ปั่นรอบสองผัดขายอยู่สอบใหญ่อยู่
จับปากมัน
ปีนี้ไผก็มีแต่สอบใหญ่แบบนี้แหละ
ปาก
จับปากมันบ่
เด็กๆสองคนก็ป่วนแนมเด็กน้อยแล้วค่อย
มันชูง
ลิ้นลุยลูกลิ้นอยู่
คนในชูง
เออเจ้าบ่เมื่อย
ลำเลียงข้าวยันเล็กลายจับไปเด้อทางนั้นเด้อ ยังคอยชายเอ้ย
คอยย่านแต่
ชายเอ้ยยัง
ชอบตัวนั่นเลย โตเขาเจ้าอันหนึ่ง
มันผ่อยแห้งเนาะ มันผ่อยได้คำปีหนึ่ง
อ้าวแตกเรียบร้อย
นา นว่าแล้ว
บ่ได้มีมวยมีดาบไม่ใช่
ลูกกึ่งปึ๊กงานเข้าแล้วมันฮุบไปหามาฮุบ
หาย
อันมาฮุบไว้ให้ไก่ไว้
ระวังลูกไว้ไก่รถ
ชีระวังเด็กน้อยตำเล็กนี่
นี่คือ เสียหายบ่หลายปานใด
เสียหายดอกไก่
เอาชอบชมเบิดหรือว่าจะเอาชอบชมมาใส่
ลูกไปตามเล็กด้วยค่ะ
เออเบิ่งอยู่
เปลี่ยนกระสอบไหม
ให้กระสอบมันเบิดเลย
กระสอบเบิดละติ
บอนี่เลย
เอาสอบใหม่หั่นใส่สอบอันนี้บ่เกินปีหนึ่งมันผ่อยแล้วได้ บ่ได้ดีเลยสอบอันนี้อ้าวเด็กน้อยก็ล่มคือถึกอยู่
มันชูงบ่ค่อยนี่ห่านไหม
มันพอยก็ยังว่าก็ชอบมันบ่ดีอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ลูก เด็กน้อยก็ป่วนคอยต้องคอยเบิ่งเด็กน้อยกี้เอ้ยเป็นยังลูกเอ้ย
นี่
ล่มทับตะกร้าก็ถึกกันก็ได้
ไปตรงๆเลยสิบ่ได้บ่ มันบ่ได้
ต้มใส่
ชอบเด็กน้อยเด็กน้อยมาตำ
เกิดอะไรขึ้นข้าวตกทางแตก
ไม่ได้กองอยู่ฮุบอันไหนตัวมันบ่ถึกดินนะ
ข้าวตก
ข้าวมีให้เก็บอยู่กับจะเกลือมันลายอะไรมันมีให้เก็บเยอะแยะช่วงนี้มันยังก็ได้
แดงอยู่กินค่ะ
ก็นั่นแหละยังว่า เกลือ
เอิ้นมันมากินมาเลย
อ๋อ
มันหาโอ้ยบ่เอิ้นก็ตอนเช้ามันเฮ็ดนี่แล้วไก่ฮะ
มา
มันตอนเช้ามันหา
มันคือขี้โง่แท้นะแม่
กิน ตอนเช้ามันเลาะเฮาเบิดแล้วมันนี่
พี่เขาใหม่กินเด้อมือ หน่อยเรื่องของพี่นี่แหละ
มันมีแนวให้เก็บเยอะแยะมากมาย เนียงอันเล่นอยู่ เกลือมันสำเร็จสำหนึ่ง
โอ้มันจอดแล้วฮะ
เชื่อไล่แม่ไก่เฮ้ย มันเจาะบริยานได้ไล่แม่ทั้งหลุมฮะ
มันมีอีกบ่เพิ่มน่ะ ปัดเถอะ
ชอบแห่งขาดดีๆมาช่วยไล่ไก่ไว้ดิ
จับจับ
เฮ้ย
จับกระสอบ
ตกได้
แม่นอะไรที่พี่น้องเอ้ยสอบอันนั้นมันสอบปีกายนี่มันสั้นๆสอบปีนี้มันสิยาวกว่า ของคนอื่นไมแต่ได้สอบว่าให้อันเจ้าของปัดข่าวโอ้ยชอบเรื่องๆนำโลใหญ่แท้วะ ขี้ฝุ่นเข้ากุ้มๆเด็กๆก็ย่างไปย่างมา
ฮะเด้ เขย่าลงมึงดู
ห่านเนาะมันบ่ได้เต็มเนาะ
ฮะ และ มันต้องพี่
เออ
นี่มันขาดไปอีกทางหนึ่ง
ลงละเริงดีใจไปว่ารอบแรกนะข่าว50ปลายชอบที่แท้ชอบกระป๊อกกระแป๊กอันนี้ รอบหลังใครอยู่สอบตัวนี้ฮะเห็นบ่หนึ่งสอบอันนี้บ่ได้เขาเต็มสอบตัวนั้น
ให้น้ำบ่
ไปดูก่อน
หนึ่งสอบฟ้าฟ้าเขียวๆบ่ซ้ำฮอดสอบตัวน่ะซ้ำ
ดึงไปดึงไป เออ
แนมบังเด็กน้อยนำ
โอ้ยสอบกับปล่อยโอ้ย
โอ้ยระวังตอกรู้อีกพี่มาหับเฮ้ยปะนี่
ตกอีกแต่
แตกปั้วอีกนางมันแดดมาไหมลูก
มันขนาดใด
เอาเขาเก่าลงเขาใหม่ขึ้นมัน
ขนาดลงมาเตี้ยเนี่ยเตี้ยก็คือเก่า
ถ้าแม่นใส่อัน
ไป
ถ้าแม่นใส่สอบสีน้ำมือแม่พอใส่เบิดหันฮะ บ่ฮอดเท่าเจ็ดสอบซ้ำเนาะเขาเก่า
นะขอหัวเขาเลย
โอ้ยเด็กน้อยก็มาพี่มาพี่ลูกไว้ มาไว้ลูกไว้
เอาไว้พ่อใช้ไว้หัวมือไว้
เอาไปลูกใครก็อยู่ ตกตกอยู่แล้ว
ไอ้ก็อยู่ยกขึ้นยกลง
เพราะว่าไม่ใช่อีกแผ่นหนึ่งจากต้นไปหั่น
เอาเราขึ้นกันไล่นะเนี่ยไล่
ลำเลียงเข่ายังไม่ได้คนมาแต่นาเลย
เรามีสามคน ผู้หนึ่งอยู่ลมผู้หนึ่งอยู่เทิงผู้หนึ่งอยู่เทิงเล่า
อันนี้จักสอบก่อนที่50บอกเขาใหม่
ไล่แบบ
ยัง60แต่ว่า60สอบแบบนี้ สอบสั้นแบบนี้
เอาเสื้อเห็ดสองเส้นแล้วก็เอาวางแล้วก็เสือกดึงไปเลย
นี่บอกว่าบอกหาเขาบอกจับเนี่ยเขาดี
ได้เลยเลย
โอ้ยก็ยังว่าตอกมันบุรี
เห็ดเสือกแบบดึง
นี่
เพื่อเขาเห็ดเขาคนเมื่อใหม่
จับ
เพิ่งมา
โหด น้ำมัน
ดึงไป
ขึ้นกลางมาขึ้นกลาง
เจ้าไม่จะมาจับอันนี้บัด
เดี๋ยวนำถึงกลางก่อน
เรื่องหรือว่า
ยัง
วิธีลำเลียงข้าว
นี่มันมีรูเล็กอันนี้ เออ
ไป ค่อยๆเออ ไป
สาวเอาสาว
เนี่ยมาทางนี้
โอ้โหย ดีเด้ ต้องมัดใหม่ เป๊ะลงผัดอู้ว่ะลงครึ่งเลย
เออย่านจะตอกรุด
คันเบิดอีเบิดครึ่งเลยได้นี่
ได้ต่อ
เอ
เดี๋ยวอ้าเขาจะเป่าฮะ
อย่านจะตอกรุดหั่นแหละ ตอกรุดมันโลโอแล้วนะ
ก็จะสอบค่ะ
ไว้อีแคมลายไก่ยื้ออยู่ตารางเด้อเลย
โอ้ยสีขยับอันนี้
บัดเอาตัวนี้ขึ้นไปเบิดจังขยับมาแทนนี่เนาะ
บ่เยอะแล้ว
โอ้ขยับคือเก่าแล้วบ่ยื้อขยับมาทางนี้ ว้าวบ่ยื้อมัน
เด้ ใช่แล้วน้อยๆไปใช่แล้ว
ป้าแก้ชงแล้วพูนะ
ลักแก้ส่งตอนใดฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เด้
ไหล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  ไหล
ทำไปยกลงบ่ใช่นี่กะ หอบ หอบลงกะ ชินักกว่านี้อีก
ฮ่าฮ่าฮ่าลื่นแยงละ
เออพะแยง
ไปใส่เกิบไป ไปใส่เกิบไปใส่ส่งไป
เปิดใช้นี่ค่ะ
เปิดใช้อ่างปลานี่
ไปส่งไป
ไปแม่บักด้าไปค้นเข่าไปแม่ ไปแบกกระชอบเข่าไป
นอนเบิ่ง
ยังนาทีเลย
กินข้าวเบิดมือละหม้อ
ตอนนี้ก็ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยกระสอบข้าวเนาะ ทางนี้สิเป็นข้าวเก่าพี่น้องเอ้ยข้าวเก่าก็ยังเหลือหลายสอบเนาะ ข้าวเจ้าก็เหลือ4สอบ เลยพี่น้องเบอร์อื่นเลยเนาะจังสีเคลื่อนย้าย ขึ้นไปเล่าพี่น้องเอ้ยนี่ ไหลใส่เล็กขึ้นไปเลยเนาะ ก็ประหยัดแห้งหลายเติบพี่น้องเอ้ย ก็ใครกว่าเฮาแบกขึ้นแบกลงเนาะนี่เฮา โจมขึ้นเล็กกันไหลไปเลยพี่น้องเอ้ย ต้องมี2-3คนพี่น้องเอ้ยผู้หนึ่งย่อเนาะผู้หนึ่ง ไหลไปรอหับอยู่เล่าผู้หนึ่งอยู่ลุ่มเนาะ ผู้ใดคนซุมนี่แล้วผู้ใดพี่น้องอยากสิแก่ซุมอยู่หน้าเข้ามา อยู่ในกล่องนี้บ่ฮู้ว่าประมาณจักสอบเนาะบ่ได้นับเบิ่ง แก่เข้ามา4รถพี่น้องเมื่อวานนี่ ไหลลงมาหันเป๋าเข่าแตกพี่น้องเอ้ย สนุกไก่เนาะเก็บกิน โอ้เหี่ยสะอยู่พี่น้องเอ้ย เอาไก่มาเก็บกิน เราก็ยกขึ้นสูงกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย พอไปเอาดินเข้ามาถมเนาะ บ่ฮู้ว่าประมาณจักรถพี่น้องจะเสียมา เพียงหน้าดินเนาะจังสิพอนี่ พอเพิ่นว่าประมาณ5รถพี่น้อง โอ้ถมขึ้นมาสูงเติบแล้วนี่ พอนี้แหละนี่เต็มหมดเลยนี่ตีนเสานี่ ไปเบิ่งบ่อปลาเขาพี่น้องเอ้ยปลาบ่ฮู้ว่าสะพอนมันเกลือหรือยังเนาะ อืม ขึ้นมาตอดมือ ปลาก็ยังบ่ทันใหญ่ยังบ่พอปิ้งซ้ำ ไผว่าทิ่มถ้วยลงนี่ ทิ่มถ้วยแล้วมาตักปลาวะนี่ โอ้ยตัวนี้น้อยอีหลีนี่ ตัวจิ๋วเลยตัวนี้ตัวนี้คือสิน้อยกว่าหมู่ หมู่ใหญ่บ่แหละเพิ่นยังน้อยๆนะทำนิ้วก้อยนี่ แต่บ่จอนนี่หาเกลือไก่กับพี่น้องเอ้ย ไก่ยามแรงกัน โอ้หญ้ากะดกขนาด เอางัวเข้ามาเล็มเด้เนาะ คือไก่กับพี่น้องเอ้ย ไก่ก็ อยากกินข้าวเลย กุ๊ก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  กุ๊ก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  เฮ้ยสุ่มนี่เป็นกระแม่ลูกอ่อนเนาะหากับปงใหม่ กุ๊ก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  กุ๊ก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  ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้สำหรับนี้ก่อนเด้อ ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง